นะครับราศีเมถุนโอ้โหรายละเอียดยิบยับเลยนะ เดินตั้งเจ็ดราศีนะ
คือมันต้อง ตั้งใจฟังแล้วก็จะต้องตั้งสติเลยแหละ
เพราะสำหรับดาวพุธนะครับปีนี้เดินไม่ปกติเลย นะครับ
มันก็
คนราศีเมถุนก็วูบวาบหน่อย
เราอยากรู้แต่ละเดือนเป็นยังไงเราก็ดูดาวพุธเป็นดาวตัวเรา
ครับ ครับ
7 กรกฎาคมเวลา 12.43 น.พุธเข้าราศีเมถุนเข้าบ้านตนเอง
ครับ
อยู่บ้านตนเองต้องดีกว่าอยู่บ้านอื่นอยู่แล้วแหละ
แน่นอนที่สุด
นะ มันก็มั่นคงมันเข้มแข็งแล้วก็มีศักยภาพ
ครับ
เวลาเข้ามาที่บ้านเนี่ย ตั้งแต่7 กรกฎาคมเข้ามา10 วันวันที่17 กรกฎาคมถึง18 สิงหาเนี่ย31 วันเนี่ย
ครับ
พุธเดินเร็ว ตัวเองนี่เดินเร็วดาวพุธเดินจับอ้าวเลย เดินเร็วก็ไม่ถือว่าได้อะไรได้เร็วทำอะไรทำเร็ว
ครับ ครับ
ให้เสร็จไวๆ ธรรมดาอยู่ที่บ้านเนี่ยมันจะ เวลาอยู่ที่บ้านเนี่ยจะอยู่เดือนหนึ่ง
ครับ แต่นี่ไม่ได้อยู่แป๊บเดียว
แต่ตอนนี้อยู่แค่วันที่25 กรกฎาคมก็เข้าราศีกรกฎ
นี่มาแล้ว
เข้าอยู่ในเรือนธาตุน้ำ
ครับ
เป็นธาตุน้ำก็ปรับสภาพตามน้ำตามสภาวะที่เป็นอยู่
เข้ามาอยู่บ้านเพื่อนรักด้วยนะครับ
อยู่แก้วเป็นแก้วไปอยู่น้ำไปอยู่ขวดเป็นขวด นะครับตามรูปแบบที่ว่าลื่นไหลตามสภาวะที่เป็นอยู่
ครับ
อยู่ร่วมกับพระอาทิตย์มีการติดมีการอะไรพูดคุยเซ็นสัญญาเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทอง
ครับ
มีเงื่อนไขกันอะไรกัน ได้รับการสนับสนุนแบบลับๆจากพระเสาร์ตัวนี้คู่สมพล นะ
นะฮะ
แล้วก็ อยู่ไปจนถึงวันที่8 สิงหาคมเวลา 02:52 น.เข้าราศีสิงห์
ครับ
เข้าสามกา
นี่
ไอ้เข้าตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรไอ้เข้าตรงเนี้ย คือเสียแบบเสียงแบบง่ายๆไม่น่าจะเสีย
อ๋อ ครับ
คือบางทีรับปากแล้วทำไม่ได้เลยไม่ได้
ครับ
แล้วเข้าตรงนี้อยู่อังคารด้วยเปล่า
อยู่อังคารอยู่เกตฮะ
มีปากเสียงวิวาทวิวาทอะไรกันอะไรกัน
ฮะ
แต่ในขณะเดียวกันเจ้าชะตาก็ยังดวงดีอยู่มีพระรหัสตัวเนี้ยคอยอะไร
คอยเล็งไว้คอยให้คำปรึกษา
คอยชี้แนะ นะ
ครับ
ชี้แนะให้การให้อะไรให้การ ช่วยเหลือถ้าติดขัดอะไรอย่างเงี้ยก็มีคนช่วยมีผู้ใหญ่ช่วย เวลา 26 สิงหาเวลาเที่ยง 49 นาทียกเข้าราศีกัน
ครับ มาเป็นเกษตร
ไอ้ตรงเนี้ย ถ้าเกิดชีวิตดีไม่ได้เนี่ย
<laughs>
นะ ถ้าชีวิตดีไม่ได้เนี่ยเขาไม่ได้จะพูดยังไงเพราะอะไรเพราะไปอยู่ในบ้านที่สอง
ฮะ
ก็บ้านคงเข้มแข็งยั่งยืนคงทนถาวร
แล้วเพนด้วย
แล้วก็ เวลา5 เมษ5กันยายน
ครับ
เพน นะเพนถึงวันที่15และ18 15
เพนถึง 15แล้วก็ไปมนเพนถึง 19ครับ
นะ ระยะที่เพนตัวเนี้ย
ครับ
มันไปถึงว่าเจ้าตามีโอกาสที่จะได้บ้านได้รถได้หลักทรัพย์ได้อะไรสักอย่างก็ได้
อืมครับ
เวลา16กันยาถึง19กันยามนและเพน
ครับ
นะครับได้หยุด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 ได้นะครับอย่างนี้นะฮะ
อืม ครับได้หยุดหยุด
หลังจาก20ถึง26กันยายนไปแล้วเนี่ย จะอยู่นิ่งสงบ
ครับ
นะฮะจะอยู่นิ่งสงบ หลังจาก27กันยายนดาวพุธคือดาวราศีเกิดดาวเราลัคนาเกิดเราเดินถอยหลังตั้งแต่27ถึง18ตุลาคม
ฮะ
ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเท่าไหร่21วันเนี่ย
ครับ1 ตุลาถึง2 พฤศจิกา
มันมีอยู่ตอน1 8ถึง12ตุลาเนี่ยพักแล้วดับ
ครับ
มันหมายถึงว่าชีวิตเจ้าตาถ้าจะแก้ไขอะไรไม่ได้เนี่ยตั้งแต่27กันยายนให้จำไว้เลยให้มาแก้ไขวันที่เท่าไหร่8ถึงที่ 12เพราะว่าพักแล้วดับให้มาแก้เหตุการณ์ตอนนั้น
8 ถึง8 ถึง 12 เพราะจะหาของเจอ
จะหาของเจอของหายหรืออะไรก็แล้วแต่
หาหลักฐานสำคัญเจอหาสิ่งที่จะแก้ไขชีวิตได้เจอช่วงนั้น
แล้วชีวิตจะมาอยู่นิ่งสงบ ค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
ค่อยกินค่อยใช้
ฮะ
19ถึง24ตุลาคม
ครับ
เวลา2พฤศจิกายน เวลา 11.25 น.พุธเข้าราศีตุล
ครับ
ไปอยู่ในบ้านคู่มิตร
อืม
นะครับไปอยู่ในบ้านคู่มิตร ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ นะไปเจอสิ่งใหม่ๆอะไรใหม่ๆชีวิตใหม่ๆ
ครับ
เวลาเข้าไปอยู่ราศีตุลปุ๊บเนี่ย ครบ18วันวันที่20พฤศจิกายนถึง8ธันวาคมอ่ะ18วันอ่ะดับ
ครับ ไปดับซะ
อะไรดับ ตัวเองดับแล้วก็ความรักดับ นะครับ
ไปดับที่นี่นะ
เข้าพิจิก
ไปเข้าไปดับที่พิจิก
เอาดับที่พิจิกใช่ไหม
ใช่
พุธดับ20พฤศจิกาแต่พุธวันที่21พฤศจิกาพุธเข้าตอน6 โมงเข้าพิจิกตรงนี้
ครับ
อยู่ในภพอริด้วย
ครับ
ก็ตายยังเขียด นะครับ
ฮะ
แต่ว่าไปไงไปอยู่ในภพอริแล้วก็อยู่ในท่าน้ำก็เบาหน่อยน้ำอยู่ท่าน้ำมันก็แบบ
อ่า ครับ
คล้ายๆมีแรงซับแรงเขาเรียกว่ามีแรงกระแทกกันกระแทกอะไรทำนอง
มีตัว มี bubble มาคอยช่วยไว้
นะฮะ
นะตอนนี้อะไรก็ต้อง seal and bubble ไว้นะครับ
10 ธันวาคม 7 โมง 7 โมงเช้า 24 นาทีพระพุธเข้าธนู
ครับ
เล็งเรือนเกิด
อ่า
มีการจัดระเบียบใหม่อะไรใหม่ชีวิต
ครับ
นะฮะเล็งการจัดระเบียบอะไรชีวิตใหม่
ครับ
29 ธันวาคมเที่ยง 51 นาทีเข้ามังกร
อ่า
นะครับ
ไปเจอพระเสาร์เลย
ก็ไม่เป็นไรก็ไอ้เจอพระเสาร์นี่เป็นคู่สมพลไม่มีปัญหามีการเดินทางบ่อยอะไรบ่อย
ครับ อ่า
ชีวิตนู่นนี่นั่นเยอะอะไรเยอะ
ก็อาจจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศ
นะครับ นะฮะ ทีเนี้ยอันเนี้ยตัวเองเป็นอย่างนี้
ครับ
เรามาดูอะไรเรามาดูคู่ครองกับการงานอันเดียวกัน
ครับ
ดาวพฤหัสเนี่ยคู่ครองดาวกับการงานตัวเนี้ย ตั้งแต่ 5 มิถุนายนถึง20 มิถุนายน พัก
ครับ
ตั้งแต่ 21 มิถุนายนพักทั้งหมด129 วันถึง 18 ตุลาคม
ครับมาพักที่นี่
มันก็ทำอะไรไม่ได้มากหรอกครับ
ครับ
มาพักอยู่ตรงนั้น
มาพักอยู่ในพักเล็งรัก
แต่ว่าไม่ได้เสียหายเลยเพราะมันอยู่ในภพสุภะ
ครับ
เวลา 14 กันยายน 15.52 ดาวกลางงานกับดาวคนรักคู่ครองยกเข้านี้
นี่ครับ
อยู่ในภพมรณะพระหัสเป็น8สุข7อาจารย์เจ้าวันร้อนนิรันดร์ หมายถึงว่าชีวิตเจ้าตาเรื่องผู้ใหญ่ในงานเรื่องเกี่ยวกับการงานมีความเป็นอดีตไปอะไรไปคนรักการงาน
ครับ
หุ้นส่วนผู้ใหญ่ มีปัญหามีอุปสรรค ตั้งแต่ 14 กันยายนเป็นต้นไป
ครับ
แล้วก็ มาฟื้นอีกทีเมื่อไหร่
มาฟื้นอีกทีนึงเหรอ
20 พฤศจิกายนตีหนึ่งนะตีหนึ่งไปแล้ว
อ่า
ข้ายกเข้ากลุ่มถึงจะมาฟื้นนี่ตอนนี้
นี่ครับ
เรื่องอะไรฟื้น เรื่องคนรักการงานผู้ใหญ่ เห็นไหม
ครับ
เรื่องคนรักการงานเรื่องผู้ใหญ่เรื่องหุ้นส่วน นะครับ
อืมฮะ
ถึงจะฟื้นนะฮะอันนี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับอันนี้การงานอย่างนี้นะครับอันนี้อ่ะราศีมิถุนก็ประมาณนี้
นะครับประมาณนี้นี่คู่รักคนรักกับการงานจบแล้วนะ ดูการเงินไหม
นะ การเงินก็ไม่มีอะไรเพราะคุณจะไปดูพระจันทร์เหรอ
ดูดาวเกตเลย
ไอ้ดาว ดาวการเงินเนี่ย
ครับ
ก็มี ดาวการเงินเป็นอย่างนี้ มี
มีเพน
ไอ้ วันที่ 10 กรกฎาคมเนี่ย
ครับ
ราศีเมถุนเนี่ย 10 กรกฎาคมต้องระวังนะ
ครับ
มีจันทร์ดับที่ราที่เรือนเกิด 10 กรกฎาคมเนี่ยนะ
อืมครับ
ที่บ้านเลยมีการสั่นสะเทือนอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
เวลา 8 สิงหาเนี่ยดาวไอ้ดับที่ตรงนี้
แปด
8 สิงหาละไอ้ดับที่ราศีกรกฎดับใน มันหมายถึงอะไร
หมายถึงช่องการเงินเลยอ่ะ
หมายถึงว่า เรื่องเกี่ยวกับการเงินมีการตกหล่นสูญหาย
ครับระวังกระเป๋าตังค์หาย
แล้วก็ตัดระวางเสาด้วย
ครับ
ระวางเครียด
อื
ระวางพัดภาค
ม ครับ
มันบอกเลย
ครับ
ว่าวันที่8สิงหาคมเนี่ยมีการพัดภาคอะไรสักอย่างอาจจะเป็นการเงินหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่พัดภาค
การเงิน ต้อง รักษากระเป๋าไว้ให้ดีนะอย่าให้หายได้
วันที่7กันยายน
ครับ
นะฮะเป็นจันทร์ดับที่ราศีสิงห์ ตัดระหว่างศุกร์ นี่
ครับ
ในตรงนี้ดับตรงนี้นะวันที่7ก็ไปถึงเรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวของตกหล่นสูญหายเหมือนกัน
ครับ
มาวันที่6ตุลาคมวันดับที่ราศีกันตัวนี้ เรื่องเกี่ยวอะไรเรื่องเกี่ยวกับวันนั้นห้ามถอยรถถอยบ้าน
อืม
ดับที่เรือนไอ้พันธุ เรื่องรถเรื่องบ้านเรื่องหลักทรัพย์ห้ามถอย
ครับ
ห้ามเปลี่ยนแปลง นะฮะ นี่ แล้วก็ ไม่ไอ้เกินสุริยะปราคานั้นก็ราศีพิจิกก็ไม่เกี่ยวอะไร
ครับ
นะครับอันนี้
เพราะมันไม่เกี่ยวแล้วครับโอเค
นะฮะ
นะเรื่องการเงินก็ประมาณนี้นะครับเรา